ครับสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วช่องเต็มข้อสล็อตนะครับวันนี้เรามากับเกมโชคลาภแห่งคเนศนั่นเองมาไม่พูดมากทำเพลง วันนี้เอาทุนมา30,000นะ จัดหนักจัดหนักไล่ข้อเบ็ดร้อยไปก่อน30,000นะอยากได้เงินสัก50,000 60,000นะเอ๊ะไหม โอ้โหเป็นสุดหล่อ อยากได้เงินสัก50,000 60,000นะดูดิจะได้ไหมวันเนี้ย ดูเชิงแล้วเคลงนี่เลย โอ้โหดูทรงแล้วน่าจะยากลายแบบเนี้ยโอ้โห10มา มาผิดตำแหน่งอีก สวยๆไป ไปเค10มา โอ้โหเชื่อมสวยๆทำเป้อะไรเนี่ย10อะไรวะ10อีกแล้วโอ้โห ตาย ซัดไป605 บาท ดูดิโอ้โหไม่มาเลยวะ ล่วงเป็นไรเลย เอาแล้ว เฮ้ย เอาเราเปลี่ยนเบ็ดหลอกมันดิ เฮ้ย เปลี่ยนเบ็ดหลอกมันดิจะมาไหมไหลเลย โอ้โหตะเกียงอีกไหลสวยๆว่ะอุ้ย คาดเลย ยากแล้วจะได้คือเคไหม ด่านเป็นเอ10แก้หน่อยแก้หน่อยไอ้ไหลเขามีนั่นแหละแพงดี สุดๆอีกแล้วโอ้โห10ไหม ซัดไป10อีกแล้วโอ้โหให้10อีก10โอ้โหไม่สุดรอโอ้ระเบียเลยไอ้รอ เอ๊ะไหม เอ้ย ไม่ตรงเป้า เคเลย โอ้โหเป็นคิวอีกจะไปไงแล้วพ่อเอ้ย ไอ้สุดๆมาดิ300ครับผมไป100สุดๆอีกแล้ว ไป200ดิโอ้โห อะไรครับเนี่ยไอ้สุดๆ ไม่ไหลแล้ว เอายังไงเนี่ยมาไหม ไม่มาโอ้ย วิ่งหาได้ไหมไป200 15,000เอง ไอ้ เปลี่ยนโชคหน่อยดิ บันนอกไม่ค่อยจะมาคิวอีกสวย เอ้ยคูณ2มาแล้ว ไปเป็นคูณ12นะ ไหลอีกไหลอีก โอ้โหพวงมาลัยยากที่จะได้กินเลย ซับไป 5,600 ซื้อไป 15,000เอาอีก เจโอเค คูณ2มาอีกแล้ว โอ้ยไม่มีตัวไหนมา แย่สวยๆหน่อย10 10ไม่มาอีกตัว โอ้โหแย่แล้วตอนนี้ เอ้ย เป็น10ขอ10ให้ขอคิวไหม โอ้โหไม่ไหลแล้วมันเอาแล้ว มันเอาเราแล้วตอนนี้10แก้ไปแก้ไป โอ้โหยังไม่ได้กำไรเลย เท่าไหร่วะคูณ12ไป 7,000ได้ค่าปั่นคืนก็เอาละ ค่าฟรีคืน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เอ้ย10โอ้โหยากเลยคูณ2แล้วลงหน่อยโอ้โหลงอะไรแบบนี้เรา สรุปยอดนะครับ 16,000 กำไร 1,000 ไอ้ปั่นนอกต่อ ดูดิดวงจะมาไหมนอกอ่ะ ไม่มาก็ต้องสู้ free spin นี่แหละ10ลงทั้งนี้เลย โอ้โห โอ้โหพระพิฆเนศแข็งจริง เจ๊ โอ้โหเป็นตะเกียงอีก กะยังไม่ให้กันได้เกิดเลย10ไหม โอ้โห ไม่10ไหลยาวๆไม่ได้เลยเนี่ย กินขอบอีกแล้วไปได้ไหมเนี่ย กินขอบนี่ยากเลยนะครับไหลไม่ได้เลย โอ้โห จัดอีกไหมดิ ไปต่อ โอ้ยอะไรครับเนี่ย คิวไหม โอ้เป็น10อีก มึงจะทอน10อีกหรอวะ โอ้โห ยับ เกลือเจมาเลย โอ้ยคิวเจไหม เจงี้นี่วะแก้ตัวไปดิกำไรแล้ว10มา สายไป46,000นะครับ กำไรแล้วเดี๋ยวผมชิ่งแล้ว ไม่ได้มัน ไม่ให้กันแล้วต้องรีบชิ่ง โอ้โหมาสุดท้ายขอสวยๆหน่อย โอ้โหไม่ได้ละ ซัดไป 47,000กำไรเต็มๆ โอ้โห ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเพียงกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวและที่สำคัญอยากรู้ว่าผมเล่นเกมเว็บไหนค่ายไหนที่ให้แบบนี้นะติดตามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ